โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ คลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้เล่นเกมโชว์เพื่อนๆหรือว่ามาเล่นมัมมี่อะไรนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับอาอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเกม XSHOT ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ผมได้ทำการโพสต์ลงไปในช่องชุมชนของช่องนะครับ มีคอมเมนต์ทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด คอมเมนต์นะครับที่ถามเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็อาจจะแบบว่าเสริมไปด้วยนะครับ เกี่ยวกับหัวข้อที่มันตกหล่นไปนะครับสำหรับคนที่แบบว่าถามมาหลังไมค์ในแฟนเพจอะไรเงี้ยที่แบบไม่ได้ถามในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะคัดคำถามแบบว่าเด็ดๆมาเลยนะครับผมก็มาเริ่มที่คำถามยอดฮิตเลยแล้วกันนะครับสำหรับคำถามแรกนะครับ ก็ถามมาว่า XSHOT ตอนนี้คนยังเยอะไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการเปิดเซิร์ฟอ่าให้เพื่อนๆชมเลยแล้วกันนะครับ ว่าคนยังเยอะไหมนะครับ ตอนนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยก็เป็นวันอ่าวันอาทิตย์นะครับเออวันอาทิตย์หรือวันเสาร์อ่ะอ่าเป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์บ่ายสองสี่สิบห้านะครับนะก็เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดเซิร์ฟให้ทุกคนชมเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันเยอะไหมนะครับสำหรับวันเสาร์ตอนบ่ายสองนะครับอ่ะแล้วก็จะเริ่มที่เซิร์ฟ global กันเลยแล้วกันนะครับเซิร์ฟ global นะอ่าเซิร์ฟ global channel หนึ่งมีอยู่กี่ห้อง channel หนึ่งมีอยู่อ่าที่ผมเห็นชัดๆก็น่าจะมีมัมมี่อยู่หนึ่งห้องนะครับอ่ามีแค่มัมมี่หนึ่งห้องแล้วห้องอื่นก็จะเป็นห้องป่าช้าวัดดอนนะครับ ห้องฟาร์ม พี วี อี นะครับเดี๋ยวจะทำงูนี้ก็เป็นโหมด พี วี อี เหมือนกันนะครับ มีคนเล่นอยู่นะครับ แต่รวมๆเนี่ยก็ถ้าแบบเข้ามาในช่วงเย็นๆเนี่ยก็เซิร์ฟหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะไปกองกับเซิร์ฟพรีเมียมหมดนะครับ นี่เลยนะก็นี่ครับเซิร์ฟ global ก็เหลืองอยู่หนึ่ง channel นะครับ ส่วน channel ที่เหลือก็ไม่มีคนเล่นนะครับอืมกลายเป็นเกมร้างไปเลยนะครับล่าสุด ส่วน channel Newbie เนี่ยทุกคนไม่ต้องแบบไปสงสัยเลยนะครับ เพราะ Newbie เนี่ยผมคิดว่าคนเล่นยังไงก็น้อยอยู่แล้วนะครับนะน่าจะไม่มีคนเล่นอยู่แล้วนะครับ โอเคมาเซิร์ฟที่คนเขากองกันเยอะสุดก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะครับ มาดูเลยนะครับ เป็นเซิร์ฟ channel หนึ่งนะ นี่ก็มาดูคนกันนะครับว่าคนเล่นเยอะไหมนะครับ มาดูเลย ส่วนใหญ่คนก็เนี่ยกองกันอยู่ channel นี้แหละนะครับ ก็จะเป็นห้องลบดาบนะครับ no kill อะไรเงี้ยนะครับ ห้อง พี วี อี ค่าสมุดสยองนะส่วนโหมดมัมมี่ก็มีอยู่หนึ่งห้องมานี่ไง ห้องนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ก็คือหลักๆเนี่ยถ้าแบบว่าเข้ามาตอนที่แบบว่าคุณดวงดีหน่อยก็เข้ามาก็น่าเจอห้องมัมมี่สักสองห้องนะครับ ประมาณนั้นสำหรับ channel หนึ่งอะนะนะครับ ก็อาจจะเจอสักสองห้องให้เล่นอะไรประมาณนี้นะครับอ่าก็ถามว่าคนเยอะไหมเดี๋ยวผมตอบในตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ คนก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คนต่อวันนะครับนะคนเล่นไม่ได้เยอะมากนะครับ สองร้อยถึงสามร้อย คนต่อวันนะครับ on ไปแล้วห้าสิบหกสิบคนอ่ะเออนะครับเล่นก็เล่นจริงๆก็ประมาณร้อยคนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยตรงชื่อรายชื่อ on เนี่ยคือมันเยอะมากนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือ on ห้องทิ้งไว้ไม่ได้เล่นเกมนะครับเอออะไรประมาณนี้นะครับคำถามที่สองครับ Pay to win หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจคำว่า Pay to win ก็คือเติมเพื่อเอาชนะนะครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่ายุคนี้มันไม่จำเป็นต้องเติมเยอะเหมือนในแบบว่ายุคประมาณแบบห้าหกปีที่แล้วนะครับ แค่แค่แบบว่าขยัน on รับของอะไรเงี้ยก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ สามารถสู้พวกสายเติมได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ ก็ถือว่าสู้ได้แต่ก็ไม่ได้สู้ขาดอะไรขนาดนั้นนะครับอาจจะต้องเติมสู้ด้วยนะครับของวิ่งก็ต้องเติมนะนะครับเกมนี้นะครับถ้าอยากได้พวกคำพงคัมภีร์บวกวิ่งอะไรเงี้ยสัตว์เลี้ยงบักวิ่งอะไรเงี้ยก็ต้องเติมนะครับก็ pay to win จริงไหมก็สรุปให้ก็คือ pay to win ครับผมแต่ขอวงเล็บนะครับว่ามันก็แบบไม่ได้น่าเกลียดอะไรเหมือนในสมัยก่อนแล้วนะครับก็ยังสายฟรีก็ยังพอเล่นได้นะเออขยันฟาร์มของก็สู้ได้อยู่ครับ คำถามที่สามสาวเยอะไหม อ่ะเดี๋ยวคำถามเนี้ยผมต้องแบบว่าลงสนามจริงนะครับให้ทุกคนดูนะครับส่วนใหญ่เนี่ยสาวก็จะอยู่ในห้องแบบว่า no queue หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองแบบว่าเข้าไปดูสักห้องดีว่ามีสาวหรือเปล่านะครับไปหาห้องกันแป๊บนึง โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วนะครับก็จะเป็นห้อง no queue นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่านะครับว่ามีคนพูดอะไรกันในห้องนี้หรือเปล่านะครับไปลุย อ่าเราต้องแบบว่าไปที่คนเยอะๆนะครับนี่เดี๋ยวเราวิ่งหาเลย โอ้โหแม่งเปิดเพลงด้วยใครมาเปิดเพลงวะ <laughs> มันยังมีอยู่วะประเภทเนี้ยนะครับที่จะเปิดเพลงในห้องแชทอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมขอบล็อกไมค์เขาก่อนนะดีเจเนาะชื่อเป็นดีเจด้วยนะโหเดี๋ยวกลัวช่องบินมากเลยครับติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้คือยังไม่มีใครคุยกันนะครับในห้องนี้นะครับ หรอครับหรอครับ เอาไมค์ผมบั๊กหรอไมค์ผมบั๊กครับทุกคน แต่เขาแบบไม่พูดเลยเลยนะห้องนี้คือแบบเขาก็อยู่เงียบๆครับห้อง no queue แต่ว่าแบบห้องอาจจะพูดก็ได้นะครับแต่ว่าเราอาจจะมาเจอห้องที่เขาเป็นใบ้อะไรเงี้ยหรือไม่ก็ต้องชวนคุยเอานะครับนะแต่คือตอนนี้ไมค์ผมบั๊กไว้ผมพูดในเกมไม่ได้เห็นปะพูดแล้วมันไม่ไม่ขึ้นนะครับเออก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีอยู่บ้างมั้งสาวอ่ะจากเต็มร้อยเนี่ยผมว่าประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะสาวในเกมนี้นะครับมันไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับในหัวข้อสาวเยอะไหมอะไรประมาณนี้ผมตีให้คร่าวๆนะ
บังบังไว้บังไว้ดีเจ
เฮ้ยนี่
เฮ้ยไม่โดน
ไม่ได้ตั้งใจฟันนะโทษทีเพื่อนโอเคครับไปหัวข้อต่อไปครับผมถ้าผมกลับมาเล่นเนี่ยมันจะยังสนุกเหมือนประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะตอบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าถ้ากลับมาเล่นกลับมาเยี่ยมเกมเพราะว่าความคิดถึงอะไรเงี้ยก็มันก็ยังสนุกอยู่นะครับแต่ถ้ากลับมาเล่นแล้วแบบหวังเล่นในระยะยาวเงี้ยผมว่ามันก็อาจจะเหงาหน่อยนะเพราะว่าคนมันก็แบบไม่ได้เยอะเหมือนในแต่ก่อนแล้วนะครับถ้าเล่นก็ต้อง ยอมรับข้อนี้ให้ได้นะครับก็คือคนมันน้อยนะครับอาจจะแบบว่าเหงาหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็มีห้องให้เล่นทุกวันนะแต่ห้องมันก็แบบ อ่าห้องมัมมี่ห้อง พี วี อี ซ้ำๆเดิมๆนะครับก็ อยู่ที่ว่าทุกคนแบบใครจะเบื่อช้าเบื่อเร็วแค่นั้นเองนะครับนะก็ไม่มันก็ไม่ได้ค่อยได้มีอะไรใหม่นอกจากปืนที่มันอัพมาใหม่เรื่อยๆทุกเดือนนะครับนะก็ที่เหลือระบบเกมก็จะเป็นเหมือนทั่วไปเลยนะครับเป็นห้องมัมมี่ห้องอะไรเงี้ยนะครับนะบางคนนี่เขาบอกว่าอ่าเขาแบบเออไม่คิดจะกลับมาเล่นแต่ว่าชอบดูช่องอะไรเงี้ยชอบดูเกม XSHOT อะไรเงี้ยว่ามันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเฉยๆนะครับก็ผมก็ยินดีแบบว่าถ่ายบรรยากาศในเกมให้ทุกคนชมนะครับนะแต่บางคนเขากลับมาเล่นแบบว่าอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เบื่อแล้วก็เลิกเล่นไปก็มีนะครับก็อยู่ที่ทุกคนนะครับว่า อยากกลับมาเล่นเพราะว่าอะไร แต่ผมว่าถ้ากลับมาเล่นเพราะว่าคิดถึงเกมแล้วแบบเล่นไม่ยาวเล่นสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ก็ได้นะครับอ่าเราเหมือนกลับมาเยี่ยมเฉยๆแล้วก็ไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็กลับมาเล่นได้ประมาณนั้นนะครับ จริงๆก็อยากเชิญชวนทุกคนให้กลับมาเล่นนะครับ แต่ว่ามันก็แบบระบบเกมมันก็เดิมๆอะครับ มันก็เลยไม่รู้จะมีอะไรที่มันดึงดูดให้ทุกคนกลับมาเล่นแบบระยะยาวอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ เล่นสักอาทิตย์สองอาทิตย์ผมว่าทุกคนก็อาจจะเบื่อแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ เพราะเกมมันก็เปิดมาสิบกว่าปีแล้วเนาะนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ เติม สามร้อยเอา skill Z ไปอัพสัตว์เลี้ยงโอกาสติด แปดสิบ สรุปแตกปิดเกมนอนเลย <laughs> ก็ใครที่แบบว่าซื้อ skill Z มานะครับ ก็แนะนำเลยนะครับว่าให้แบบว่าใส่แบบว่ายังไงอะใส่ผงไม่ก็หาสัตว์เลี้ยงที่มันเรียน skill ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยเรียน skill สำเร็จแน่นอนพวกเป็นสัตว์เลี้ยงพวก พี วี อี อะครับก็เรียน skill Z ติดแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวแตกเลย แต่ถ้าแบบใครเรียนแล้วแตกไปแล้วก็เสียดายด้วยนะครับอาจจะต้องเติมมาอีกรอบนึงนะครับประมาณนั้นนะฮะข้อต่อไปครับจะมีอะไรเหนือกว่าบอม จี จี ไหมนะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีบอมไหนที่มันแรงกว่าบอม จี จี นะครับที่แบบว่าโดนเต็มๆแล้วแบบมัมมี่ตายเลยนะครับก็บอม จี จี ตอนนี้ยังครองอันดับหนึ่งอยู่นะครับเออประมาณนั้น ข้อต่อไปครับอยากให้เอาปืนการูด้ามาขายในแบบถาวรบ้างไม่แต่ไม่ต้องสุ่มคัมภีร์นะหมายถึงขายใน item mall ผู้คนเขาจะได้ไปซื้อเล่นด่านหุ่นเหล็กสามอ๋อนี่ต้องอ่าอ่าลองเรียกร้องทีมงานดูนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะยื่นยื่นข้อเสนอทีมงานดูนะเพื่อทีมงานเขาจะสนใจนะครับเอามาขายแล้ว วันสองวันนะขายถาวรผมว่าเขาคงไม่ทำนะครับเพราะว่ามันอาจจะขาดทุนทางทีมงานเขานะครับนะก็ถ้ามาขายเป็นวันสองวันนี้ก็อาจจะได้อยู่มั้งนะครับเพราะปืนมันก็อาจจะวนๆอยู่ในร้านค้านี่แหละครับก็อาจจะมีโอกาสได้นะครับในหัวข้อนี้นะครับต่อไปครับใส่ของเปลี่ยนกระสุนไวครบใช้บอมหมูยังเปลี่ยนลูกช้ากว่าคนใส่น้อยกว่าต้องกด R รัวๆสลับไปเรื่อยๆถึงจะเปลี่ยนไว อันนี้ปกติเขากดตัว R ช่วยกันไหมครับเพื่อให้เป็นไว อ๋ออันนี้ก็คือถ้าเป็นผมผมก็จะยิงปุ๊บแล้วกดตัว R ทิ้งไว้เลยครับผมนะกดรัวๆไว้เลยนะครับยิงหนึ่งลูกก็กดตัว R ทิ้งไว้เลยนะครับประมาณโอเคก็คำถามก็ประมาณนี้นะครับที่แบบว่าคอมเมนต์ถามมานะครับก็นี่เลยประมาณนี้เลยคนกดไลค์โพสต์นี่สามสิบสี่คนนะแต่ทำไมคนถามแค่สิบเอ็ดคนเองอะ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนใครมีคำถามอะไรที่สงสัยก็เม้นไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวอาจจะเอามากลับมาทำคลิปในคลิปหน้า อี พี สองอะไรเงี้ยนะครับก็ตอบคำถามเกี่ยวกับเกม XSHOT ประมาณนั้นแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ